ใส่สตาร์ทใส่ไปแล้ว2ตัวนะเหลืออีกตัวก็คิดว่าเอามาเผื่อแผ่วิธีการให้กับเพื่อนสมาชิกบ้างดีกว่าเวลาลงก็มันก็จะมีฝั่งที่จะลงกับฝั่งข้างบนเนี่ยฝั่งที่มันมีบาร์แบบเนี้ย ก็ล็อกเกลียวเหมือนเดิมนะ บางท่านอาจจะไม่ใส่แต่ว่าผมก็ใส่เอาชัวร์นะ ให้มันมีสักหน่อยดีกว่า ใน GX50 จะมี3จุดนะครับ ก็จะใช้น็อตของมันนี่แหละ ใช้น็อตของมันเนี่ยเป็นตัวนำพา เอาเข้าไปก่อนเท่าที่มันเข้าได้ไปก่อน ถ้ามันใกล้แล้วเราจะเร่งเราก็เร่งตัวบน ตึงแล้วก็จบนะครับผมก็ใช้คีมประคองนิดครับแบบเบาๆให้มัน ช่วยไม่ให้เป็นภาระของตัวสตาร์ทไม่งั้นสตาร์ทจะถอยกลับมาด้วย เบาแล้วก็ปล่อย ทีนี้มันก็แน่นแล้วก็ไม่มีการถอยกลับมันเราก็เอาออกเลย ก็ทิ้งไว้ให้ล็อกเกลียวแห้งก็จบ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเรื่อง
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
หนูจะเป็นช่างโอ้โห